สวัสดีครับผม พ้อกับผมอีกมื้อหนึ่งครับ มื้อนี้สิไปใส่ตุ้มครับผม ใส่ตุ้ม ใส่บั้งลันครับผม ใส่หมาย อันที่ไปใส่ในคลิปที่แล้วครับผม ที่ใส่เบ็ดมันถืกปลาไหล คาดว่าน่าจะมีปลาไหลครับผม ก็เลยเอาใส่ แต่มื้อนี้เหยื่อสามอย่างครับผม ผมจะมารวมกันครับผม โครงไก่ทันเบิดครับผม ผมจะมาสับให้มันละเอียดครับผม แล้วก็ไข่ครับผม แล้วก็ไส้เดือนครับผม ไส้เดือน เราจะสับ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 รวมกันครับผม เดี๋ยวขอเวลาเฮ็ดแป๊บหนึ่งครับผม ผม ไส้เดือนเรียบร้อย วันนี้ก็โครงไก่ที่สับแล้วก็เรียบร้อยครับผม เอามาใส่ครับผม ใส่กัน ใส่แล้วก็ตอกไข่ใส่ครับผม ตอกไข่ใส่ครับ โอ้ ไข่นี่บ่แตกครับผม <laughs> ไข่บ่แตกครับ โอ้ ใส่ไข่เข้าไปครับ <coughs> แล้วผสมครับผม ผมอาจสิใส่ให้เบิ่งบ่ทันครับผม มืดแล้วครับผม ช้าครับ มืดครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ มื้อเช้าครับผม เดี๋ยวผมขอตัวไปใส่ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับว่าหมานบ่หมานครับผม กับเหยื่อ อุ้ย ยุงครับ กับเหยื่อสามอย่างครับผม รวมกัน โครงไก่ ไส้เดือน ไข่ครับผม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผม ว่าหมานบ่หมานครับ ผมขอตัวไปใส่ก่อนครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม กับบรรยากาศตอนเช้า ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม ยามตุ้มปลาไหลกันครับผม ที่ตอนใส่บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ มันมืดครับผม มาบ่ทันครับผม มืดครับ นี่แหละครับ หมายนี่แหละครับผม หมายในคลองนี่แหละครับผม ใส่ตุ้มไว้ครับผม เหยื่อสามอย่างครับผม ไส้เดือน โครงไก่ ไข่ครับผม สับๆๆ ละเอียดรวมกันครับผม ไปลุ้นกันครับว่าจะหมานบ่ครับ มีแต้มบ่ครับมื้อนี้ สิพอได้กับข้าวบ่ครับ ไปครับผม ไปเบิ่งกันครับผม หลังแรกครับผม มันดันขึ้นสูงครับผม ดันขึ้นสูง แต่บ่ฮู้ว่าสิมีแต้มบ่ครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งครับผมว่ามีแต้มบ่ครับผม มันดันขึ้นสูง แต่สิมีแต้มบ่ครับผม สิอยู่บ่ครับ สิออก สิเข้าบ่ครับผม โอ้ มีอยู่ครับผม มีแต้มครับผม มีแต้มหนึ่งครับ มีแต้มหนึ่งครับผม มีแต้มหนึ่งครับ อ้าว เหยื่อนี่หมานครับผม นี่มันดันขึ้นครับผม แต่โตบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่ก็มีแต้มอยู่ครับผม มีแต้มหนึ่งครับ ไปลุ้นกันหลังสองครับผม โอ้ย โอ้ย ขึ้นได้บ่ล่ะครับผม หลังสองครับ โอ้ย เงียบๆ ครับผม หลังสองบ่มีแต้มครับผม หลังสองบ่มีแต้มครับ ไปลุ้นกันหลังสามครับ หลังนี้ก็ดันครับผม ดันแต่สิมีแต้มบ่ครับผม โอ้ โอ้ มีแต้มคือครับผม ตัวนี้มีแต้มครับ อ้าว หนึ่งแต้มคือกันครับผม มีแต้มครับ หลังนี้มีแต้มครับผม เห็นมันดัน ดัน ดันขึ้นครับผม มีแต้มครับ แต้มหนึ่งครับผม โอ้ย ไปลุ้นกันหลังที่สี่ครับผม โอ้ย ขึ้นบ่ได้ครับผม <laughs> โอ้ย ยามสามหลัง สามหลัง เข้าสองหลังครับผม ไปลุ้นกันหลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่ก็ดีแล้วครับ ใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับผม เหลือหลังที่สี่ครับ ตัวนี้เป็นตุ้มไม้ไผ่ครับผม มีแต้มบ่ครับผม อุ้ย โอ้ ดึงขาดเลยครับผม บ่มีแต้มครับ บ่มีแต้ม โอ้ ยกขึ้นขาดเลยครับผม พังเลยครับ แต่บ่มีแต้มครับผม <laughs> จับยกขึ้น ขาดเลยครับผม หลังนี้บ่มีแต้มครับ เอา ไปลุ้นกันหลังต่อไปครับ ยามหลังสุดท้ายครับผม โอ้ย ลงมาใส่ข้างล่างครับผม สิมีแต้มบ่ล่ะครับ มีแต้มบ่ครับผม <laughs> ใส่ไว้ครับผม เอาไม้เต็งไว้ครับผม จะสิมีแต้มบ่ครับ คือเงียบๆ ครับ บ่มีแต้มครับ บ่มีแต้มครับผม บ่มีแต้มครับผม ไป ขึ้นข้างบนครับ ยามมาเรียบร้อยครับผม ครับ ตุ้มห้าหลังครับผม ตุ้มห้าหลัง ตุ้มนี้ตอนยกขาดเลยครับ โอ้ ตุ้มไม้ไผ่ขาดเลยครับผม ยกขึ้นมาขาดครับผม ห้าหลัง ห้าหลังหมานอยู่สองหลังครับผม สองหลังสองแต้มครับผม มีอยู่สองแต้มครับ ได้ผัดหนึ่งครับผม กับข้าวผัดหนึ่งครับ ใส่ห้าหลัง เข้าสองหลังครับผม เหยื่อสามอย่างรวมกันครับผม ไส้เดือน โครงไก่ แล้วก็ไข่ครับผม เอาครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับผม สิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับผม เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆ ไปครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม